สวัสดี สวัสดีจ้า สุผู้สุคน วันอาทิตย์ สาวหนึ่งก็บ่ได้ไปไส อยู่เฮือน อากาศมันฮ้อนเนาะ มื้อนี้เข้าครัว สิพามาเบิ่ง พอดีอ้ายเพิ่นได้อะไร เขาฮ้องว่าใด ฮังต่อ ฮังมิ่ม ที่ไปเอาเป็นน้ำผึ้งอะนะค่ะ พอตัวนางมันเฮาก็เอามาต้มเนาะ แล้วมื้อนี้เอามาหมกใส่ไข่ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดจ้ะ ไข่ เขาเรียกว่าไข่อะไร ฮังผึ้ง รังผึ้ง ใส่ไข่ ใส่ผัก ใส่ผักอีตู่ เดี๋ยวเฮาก็สิมาหมก หมกเด้อ นี่ห่อไว้แล้ว ห่อไว้แล้ว เดี๋ยวเฮาสิเอาไปนึ่งเนาะ จะค่อยมาดูกันเลยว่าต่อขั้นตอนการห่อจะเป็นยังไง มาจ้า เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย ถ้ามีใบตอง ใบตองแล้วเราก็วางลง วางลง ตักใส่ใบตอง เอากะพอดี พอดี พอดี บ่ต้องเอาหลายเด้อ มันสิเต็ม นี่ เห็นไหมเนี่ย น้ำมัน น้ำไข่มันหลายโพด น้ำไข่มัน ไข่มันหลายโพด มันห่อบ่อยากได้ปานใด ไหลออกแล้ว ชึบ ชึบ โอ้ย ใบตองฉีก ชึบ เอาอันนี้กัด ชึบ เสร็จแล้ว หนึ่งห่อ เอาอีก ได้อีกแล้วหนึ่งหมก เดี๋ยวเราไปห่อกันก่อนแล้วค่อยไปดูขั้นตอนการนึ่งเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ทีนี้เราก็จะเอาไปนึ่ง ใส่ลงไปในนี้เลย ชึบ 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 ได้แล้ว ปิดฝาสัก 15 นาทีเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ใช้เวลานึ่ง 15 นาที ปิดฝา กรึบ ค่อยมาดูกันจ้า ระหว่างที่รอหมก เราก็มาปอกแอปเปิ้ล ปอกแอปเปิ้ลใส่กล่องรอ ปอกแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหน่วยน้อยๆ หน่วยน้อยๆ อร่อย อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก เวลาหิวก็ไปเอาแอปเปิ้ลมากิน ไม่กินขนมเนาะ ช่วยได้ ผลไม้แช่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นไว้ เย็นๆ แซ่บเลย นี่ ปอกแอปเปิ้ล ปอกแอปเปิ้ลใส่กล่องไว้ เข้าตู้เย็นไว้ กินได้หลายวันแล้วก็มันเย็น มันเย็นแล้วเฮาก็จั่งสิแซ่บ มันกรอบเนาะ ปอกแอปเปิ้ลกันเด้อ แอปเปิ้ลก่อน สักหน่อยพุ้นละ หมกจั่งสิสุก แล้วค่อยมาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นจั่งใด รสชาติสิเป็นแบบใดนำ เพราะว่าปรุงย่านเอาเค็มๆ ไว้นิดนึง เผื่อน้ำในหมกมันออก มันจั่งสิพอดีเนาะ เดี๋ยวปอกแอปเปิ้ลกันเด้อ หวาน แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลลุงเอามาให้ กรอบๆ หวาน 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 บอกเอาไปก่อน เอาค่อยไปเบิ่งหมกนะ ว่าเสร็จแล้วเป็นจั่งใดจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้า แอปเปิ้ลเต็มกล่องแล้วนี่ เดี๋ยวไปเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ เข้าตู้เย็นไว้กินเย็นๆ อากาศร้อนๆ กินผลไม้เย็นๆ ชื่นใจจ้ะ เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ก่อนเด้อจ้ะ ผ่านไปแล้ว 15 นาที ว้าว สังเกตได้จากฮู้ว่าสุกได้ที่หรือบ่สุก เบิ่งที่ใบตองเด้อ ถ้าใบตองมันเหลืองมันเป็นแบบนี้แสดงว่าได้แล้วเนาะ โอเค ปิดแก๊ส ได้แล้ว ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊สแล้ว เอาหมกไหนดี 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 หมกไหนดี เอาหมกนี่แล้วกัน เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งเด้อ ว่าเป็นจั่งใด มา เรามาดูกัน โอ้ย ฮ้อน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  ฮ้อนฮ้อนเลย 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 ว้าว ชิมมันก่อน ว้าว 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 นี่ เป็นได หน้าตาสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง ชิมก่อนเด้อ ชิมอันนี้เบิ่งก่อนเด้อ ได้อยู่ หมกไข่ผึ้ง ใส่ไข่ ไปกินบัดนี้ เขามีข้าวอันนี้กับแม่นี่ สิเข้ากันอยู่บ่ ไปกินเด้อบัดนี้ ไป